ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเนื้อเค็มต้มกะทินะครับนะ สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับนะ เริ่มจากตั้งกระทะนะครับเดี๋ยวผมจะใส่กะทิลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็ใช้กะทิสำเร็จรูปเลยนะครับสัดส่วนเดี๋ยวผม ขึ้นให้อีกทีนะครับเราจะผัด หัวกะทินะครับให้แตกมันก่อนนะ ขั้นตอนนี้สามารถเปิดไฟแรงได้เลยนะครับ พอหลังจากเราผัดกะทินะครับจนงวดนะสังเกตเอาขอบพอแตกมันแล้วครับแล้วก็ดมกลิ่นดูนะมันจะมีความหอมมากๆเลยนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับผมจะ ใส่หอมแดงลงไปผัดนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยกะปินะครับเป็นกะปิอย่างดีนะแล้วก็ จะมี รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ผัดให้หอมเลย สังเกตนะครับหอมแดงผมจะใส่ค่อนข้างเยอะเลยนะ หอมมากนะครับตอนนี้ ก็คือต้องบอกว่าบางสูตรนี้เขาก็จะไม่ใส่กะปินะครับแต่ว่า แล้วแต่สูตรนะบ้านใครบ้านมันนะครับ พอผัดจนทุกอย่างหอมนะครับผมจะใส่ตะไคร้ซอยข่าลงไปนะครับ นี่ซอยบางๆนะครับซอยให้แบบว่าสามารถรับประทานได้เลยนะครับ ใส่ลงไปผัดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นหอมมากนะครับ เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ จากนั้นผมจะเติมกะทิลงไป จากนั้นเปิดไฟแรงได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะเติมน้ำสะอาดนะครับลงไปเล็กน้อยนะ คือไม่ต้องการให้มันแบบว่า ข้นมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ ระหว่างนี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับนำไปย่างนะแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับนะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะนำไปทอดก็ได้แต่ว่าถ้าทอดเนี่ยมันจะมีน้ำมันติดมาด้วยทำให้มันเลี่ยนเกินไปนะครับผมก็เลยนำไปย่างการย่างเนี่ยก็จะทำให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ บอกเลยว่าพอเอามาทำเมนูเนี่ยมันเข้ากันดีมากๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับพอกะทิเริ่มเดือดนะครับผมจะใส่เนื้อเค็มลงไปเลยนะครับตัวนี้ผมยังไม่ปรุงรสอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเคี่ยวตัวเนื้อเค็มนะครับให้ ความเค็มเขาออกไปในน้ำกะทิก่อนนะครับแล้วค่อยนำมาปรุงรสนะครับแล้วก็เราจะเคี่ยวให้ตัวเนื้อเค็มเขานุ่มสักนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าตอนนี้เนื้อเค็มเขาจะค่อนข้างแข็งอยู่นะ จากนั้นนะครับพอเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้นะครับหรี่ไฟนะให้เขาเดือดปุดๆไปเรื่อยๆนะครับจะต้องใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับเพื่อให้รสชาติเนื้อเค็มเขาออกมาในน้ำก่อนนะครับ อันนี้นะครับหลังจากเคี่ยวนะครับจนเนื้อเขามีรสชาติออกมาในน้ำแกงแล้วนะครับนะ นี่ก็คอยเติมน้ำเขาสักนิดนึงนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะ ปรุงรสนะครับเพื่อจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับตัวนี้ก็คือรสชาตินะครับ หวานเค็มแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะครับ จากนั้นผมจะเติมเกลือ จากนั้นผมจะตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกตัวนี้คือเราใส่ให้เขาพอมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆหนึ่งนะครับ คือให้มันกลมกล่อมนั่นเอง แล้วก็สูตรนี้ผมจะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะครับจะใช้เกลือแทนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวรสชาติเขาจะ แปลกๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นคาวนะครับ นะ จากนั้นก็เปิดให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับพอปรุงรสชาติจนได้ที่แล้วนะครับชิมรสดูนะ เค็มหวานเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวนี่แบบอ่อนๆเลยนะครับผมจะเติมกะทิลงไปอีกนิดนึงนะครับให้สีมันขาวขึ้นพอดีเนื้อตัวนี้มันเหมือน เขาผสมสีมานะครับพอดีผมซื้อสำเร็จนะแต่ถ้าใครทำเนื้อเค็มเองนะครับก็ ตากให้แค่พอแห้งไม่ต้องผสมสีนะครับ ตัวน้ำแกงนะครับก็คือขลุกขลิกแต่ไม่ข้นนะครับมันจะไม่เหมือนหลนขนาดนั้นนะครับนะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับอันนี้ก็แบบพริกขี้หนูพริกแดงนะครับใส่ไปให้มัน มีสีสันสวยงามนะครับเห็นไหมมันก็จะดูแบบ น่ารับประทานขึ้นมาเลย นะครับ ก็ปิดไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเนื้อเค็มต้มกะทินะครับนะน้ำใสๆหน่อยนะไม่ได้แบบ ข้นมากนะครับเดี๋ยวเครื่องใครชอบเผ็ดกัดลูกโดดนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับเดี๋ยวชิมรสชาติดู ต้องบอกว่าเนื้อเค็มอ่ะพอไปเคี่ยวนะครับมันก็จะยังมีความแบบ สู้ฟันอยู่นะไม่ได้เปื่อยแบบนุ่มนะแต่ว่ารสชาติเนี่ยเขาจะบางลงนะครับแล้วก็ ตัวรสชาติเขาจะลงไปอยู่ในน้ำ แกงนะครับเวลากินรวมกันเนี่ยอร่อยมากนะครับมันจะมีความแบบ เค็มหวานเปรี้ยวอ่อนๆนะครับนะ อร่อยมากเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่หากินยากแล้วนะครับนะส่วนใหญ่จะต้องทำกินเองนะครับแต่ก็เป็นเมนูที่สามารถทำกินได้ง่ายๆที่บ้านเช่นกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ